สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาไกด์กิจกรรมหรือว่ามาอัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วนะฮะซึ่งกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาตอนนี้ก็มีชื่อว่าทริปแห่งขุนเขาและท้องทะเลทั้ง8นะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรเล่นยังไงทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยครับผมนะ
次はどこに行くんだ？花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
ก็ให้เพื่อนเนี่ยกดเข้ามาที่ตรงนี้เลยฮะหน้ากิจกรรม กิจกรรมวันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าทริปแห่งขุนเขาและท้องทะเลทั้ง8นะฮะกิจกรรมเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่10วันด้วยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายกิจกรรมนะฮะสำหรับใครที่จะเล่นกิจกรรมอันนี้ได้นะฮะจะต้องมีแรงผจญภัยอยู่ที่เลเวล30นะฮะแล้วก็ต้องสำเร็จ quest เทพเจ้าแผนหลบหนีออกจากนิโต้ quest โลกแล้วก็พิธีชำระซากุระก็คือ quest โลกเนี่ยจะต้องสำเร็จ quest โลกถึง 3-4 อันเรียกได้ว่าต้องเล่น quest โลกในอินาซึมะเยอะมากๆฮะแล้วก็ต้องเคลียร์ quest หลักแผนหลบหนีจากนิโต้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นคร่าวๆเนาะสำหรับเงื่อนไขกิจกรรมนะใครจะเล่นกิจกรรมนี้ก็ต้องผ่านเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยพาเจ้าทานุกิตัวนี้นะฮะออกไปเดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะโดยมีของรางวัลต่างๆนานาตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยจะเล่นยังไงสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาครั้งแรกนะฮะก็กดไปยัง quest ก่อนแล้วก็ล็อก quest นะฮะ quest จะให้เรา
あの頃とはもう違う。
warp ไปที่ป่าของอินาซึมะตรงนี้เลยนะฮะเพื่อนๆก็ไปแล้วก็คุยเนื้อเรื่องได้เลยนะฮะโดยเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาอ่านแล้วก็มาดูกันเองได้นะฮะตรงนี้เนี่ยผมก็จะ skip ข้ามไปเนาะเน้นที่กิจกรรมนะฮะเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเราจะกลับมาหาเจ้าทานุกิที่เป็นหินอยู่ตรงนี้เนาะเขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยได้ออกไปข้างนอกน่าจะดีนะเขาก็เหมือนจะอยากออกไปข้างนอกแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะขยับตัวออกไปไหนได้นั่นเองนะฮะเขาก็จะมีเจ้าทานุกิเนาะตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าจะให้เราพาเจ้าทานุกิตัวนี้เนี่ยออกไปท่องโลกกว้างนะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆส่วนเนื้อเรื่องโดยละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาตามอ่านดูกันได้นะฮะเนื้อเรื่องคร่าวๆเลยแล้วก็ต้องพาเจ้าทานุกิตรงนี้เนี่ยออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนั่นเองนะฮะก็เมื่อเพื่อนคุยกับเจ้าทานุกิที่เป็นหินเมื่อกี้เสร็จแล้วนะฮะก็เพื่อนๆก็จะมาเจอทานุกิตัวนี้นะฮะทานุกิตัวนี้เนี่ยจะเป็นทานุกิที่เราและไพมอนเนี่ยจะต้องพาเขาออกไปท่องเที่ยวนะฮะตามสถานที่ต่างๆนะฮะแล้วก็ต้องถ่ายรูปให้กับเขาด้วยนะฮะแต่ว่าเขาจะสื่อสารแบบแปลกประหลาดแบบนี้ฮะก็เหมือนกับพาน้องไปเที่ยวแหละก็เพื่อนๆคุยเสร็จแล้วนะฮะกิจกรรมก็ได้ทำการเริ่มขึ้นแล้วนะฮะโอเคนะเมื่อเพื่อนคุยกับเจ้าทานุกิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสถานที่แรกเนี่ยที่เราจะต้องพาเจ้าทานุกิตัวนี้ไปนะฮะนั่นก็คือ map ของ Dragon Spire นะฮะหรือว่า map ภูเขาน้ำแข็งหิมะนั่นเองนะฮะโดยกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะมีให้เล่นทั้งหมดถึง7สถานที่ด้วยกันนะฮะตรงนี้เลยโดยแต่ละสถานที่เนี่ยจะเปิดทีละ1วันนะฮะวันนี้ก็เปิดฉากแรกวันต่อไปก็เปิดอีก1ที่เปิดไปเรื่อยๆฮะจนครบ7สถานที่เลยวันละ1สถานที่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถานที่แรกกันก่อนเลยฮะก็คือ Dragon Spire นะฮะเราก็กดรับ quest นะฮะแล้วก็ warp ไปที่จุดของเมือง Dragon Spire ได้เลยนะฮะ โอเคมานะตอนนี้เราก็มาถึง map Dragon Spire กันแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวทานุกิก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องนะฮะเพื่อนๆก็เล่น quest เนื้อเรื่องแล้วก็อ่าน quest เนื้อเรื่องไปได้เลยนะฮะคือเจ้าทานุกิตัวนี้เนี่ยมันก็จะเดินไปเดินมาเหมือนมาเที่ยวนั่นแหละฮะเราก็รับหน้าที่พาน้องเที่ยวไปยังจุดต่างๆนั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเราก็เล่นกับทานุกิเลยนะฮะเราก็ตามน้องไปเรื่อยๆฮะน้องก็จะ ว้าแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะเราก็ตามไปเรื่อยๆฮะเล่นกับน้องนะฮะโดดไปฮะ แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วฮะหายไปแล้วฮะ ตามไปเรื่อยๆฮะ ไม่ยากเลยฮะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นน้องมันก็จะว้าไปด้านหน้าตามทางนะฮะแล้วก็มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นโคมไฟได้นะฮะตรงนี้เนาะ นี่ฮะแปลงร่างเป็นโคมไฟได้ แล้วก็ตัวธาตุไฟนะฮะจุดโคมไฟเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็พาน้องเล่นนะฮะแปลงร่างเป็นกองไฟเสร็จเนี่ยต่อไปนะฮะ น้องก็จะสามารถกลายร่างเป็นถุงลมนิรภัยนะฮะบินตามแรงลมข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเรียกได้ว่าน้องนี่ไม่ธรรมดานะฮะแปลงร่างเป็นถุงลมข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้แปลงเป็น คบเพลิงได้ด้วยนะฮะตรงนี้เราก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเลยฮะตามน้องไปนะฮะ เมื่อเราข้ามมาถึงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้องก็จะกลายร่างเป็นสิ่งของอย่างอื่นนะฮะเราก็ต้องทำการหาน้องให้เจอนะฮะ ไม่รู้ว่าน้องแปลงร่างเป็นอะไรเจอแล้วฮะ นี่ฮะเมื่อกี้น้องแปลงร่างเป็นก้อนหิมะตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวธาตุไฟเนาะมาตีให้มันละลายออกมานะฮะนี่ฮะน้องก็จะโผล่มาแล้วนะฮะ ก็อารมณ์เหมือนพาน้องมาเล่นนะฮะก็คือวิ่งไล่จับกับน้องแล้วก็อารมณ์เหมือนได้เล่นซ่อนแอบนะฮะเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็จุดต่อไปนะฮะเราจะไปเล่นอะไรกับน้องฮะตามน้องไปได้เลยนะฮะ quest ก็จะเป็นแนวนี้เนาะไม่ยากนะฮะเราแค่ตามน้องไปเลยฮะแล้วก็น้องเล่นอะไรเราก็เล่นกับน้องนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะนั่นก็คือการถ่ายรูปให้กับน้องนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องถ่ายรูปกับเจ้า ทานุกิกับเจ้าสิ่งมีชีวิตที่โดนแช่แข็งตรงนี้ให้กับน้องนะฮะตอนนี้ก็คุยกับน้องไปก่อนเนาะ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะฮะเราก็เริ่มถ่ายภาพไปกับน้องเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะจัดมุมกล้องหน้าชัดหลังบงหลังเบอร์อะไรก็ตามสะดวกเลยนะฮะผมถ่ายมุมนี้เลยแล้วกันนะฮะปึ๊บ นี่ฮะเรียบร้อยฮะ เมื่อถ่ายรูปให้น้องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหมูป่าตัวใหญ่หนึ่งฮะโผล่ออกมาด้วยฮะ เพื่อนๆก็ทำหน้าที่จัดการหมูป่าเลยฮะอย่าให้มันทำร้ายน้องได้นะฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลยเนาะตรงนี้ เรียบร้อยฮะ จัดการเจ้าหมูป่าเรียบร้อยนะฮะกลับไปคุยกับน้องทานุกิอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็เอารูปถ่ายให้กับน้องดูนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ย quest ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของวันแรกนั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราได้ไปเล่นกับน้องที่ภูเขาแล้วก็สะพายแล้วนะฮะ พาน้องไปวิ่งเล่น พาน้องไปถ่ายรูปแล้วนะฮะ ก็กลับมารายงานกับเจ้าทานุกิที่เป็นหินนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจของกิจกรรมนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราได้ทำการเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็สามารถกดรับรางวัลได้เลยนะฮะ30 Primogem นะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะ30 Primogem เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถรับได้ทุกวันนะในวันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไปที่เกาะแล้วก็สะพายนะฮะแล้วก็เล่นเสร็จแล้วนะฮะส่วนในฉากที่2นะฮะเพื่อนๆก็รอเปิดวันพรุ่งนี้เนาะมันจะไปที่ใดเราก็ไม่รู้นะฮะอาจจะไป map อิทาซึมะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะให้เราไปเล่นกับน้องพาน้องไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจบด้วยการถ่ายรูปแล้วก็กลับมารายงานผลแล้วก็รับของรางวัลนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะได้ฉากละ30 Primogem นะฮะรวมทั้งหมด7ฉากเนี่ยเพื่อนๆจะได้ Primogem ทั้งหมดนะฮะถึง210 Primogem นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนที่เราเล่น quest เสร็จเนี่ยตอนที่เราไปรายงาน
が沈着する場所だ。
เจ้าทานุกิคนนี้เสร็จเนี่ยเราจะได้เพชรจาก quest ที่เราคุย quest เนี่ยมาอีก30 Primogem นะฮะซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าได้เฉพาะวันแรกหรือว่าได้ทุกวันนะฮะถ้าเกิดว่าได้เฉพาะวันแรกเนี่ย Primogem เราจะได้ทั้งหมดประมาณ240 Primogem แต่ถ้าเกิดว่าได้ทุกครั้งเลยที่เราคุย quest เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้วันละ60ก็จะกลายเป็นวันละ420 Primogem นะฮะตรงนี้เนี่ยผมขอเชื่อว่ามันให้ทุกวันละกันเนาะก็กิจกรรมหนึ่งเนี่ยน่าจะตกประมาณ420 Primogem นะฮะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายตรงนี้นะฮะที่มันจะสุ่มมาให้เราเนาะเพื่อนๆก็เล่นได้นะฮะวันละ1ครั้งอีกวันนึงก็เปิดวันต่อวันเลยนะฮะใช้เวลาทั้งหมด7วันก็จะเล่นกิจกรรมนี้ครบหมดแล้วนะฮะโดยกิจกรรมเนี่ยมีเวลาทั้งหมด10วันเพื่อนๆสามารถรอให้มันเปิดครบทุกฉากก่อนแล้วก็ไล่เล่นวันเดียวให้ครบเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนของรางวัลในวันสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะได้อันนี้ด้วยนะฮะเป็นรูปปั้นของน้องทานุกินะฮะสามารถเอาไปวางได้ในกาน้ำชานั่นเองนะฮะอันนี้กิจกรรมคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็สรุปเลยนะฮะก็คือเราจะต้องมาเล่นกับน้องทานุกิทุกวันนะฮะโดยแต่ละวันเนี่ยเราจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะฮะเมื่อเราพาไปท่องเที่ยวเสร็จเนี่ยเราจะได้30 Primogem แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราคุย quest เสร็จเนี่ยเราจะได้อีก30เป็นวันละ60 Primogem นะฮะรวมทั้งหมด420 Primogem นะฮะวันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เป็นรูปปั้นอันนี้ด้วยเอาไปวางในกาน้ำชาได้นั่นเองนะฮะสามารถดอง quest ไว้ได้วันสุดท้ายได้นั่นเองเนาะกิจกรรมนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายๆเข้าใจไม่ยากเลยนะฮะก็สำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมเอาไว้ได้เลยนะฮะก็สำหรับกิจนี้เนี่ยก็พาเจ้าน้องทานุกิไปเที่ยวไปเดินเล่นผ่อนคลายสบายๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบา
旅はいつか終わりを迎える。
ย